กลยุทธ์ในการลงทุนทองคำประจำสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราพาไปพูดคุยกันครับกับทางคุณณัฐฑีนะฮะจุฑาวรากุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์ครับ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณธนวรรณคุณปิยรักษ์
ค่ะ ดูแนวโน้มราคาทองคำนี่เรียกได้ว่าเป็นขาขึ้นหรือยังคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำนะคะ ก็อย่างที่เราบอกกันไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ว่าราคาทองคำก็ยังมีแนวต้านที่สำคัญที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์อยู่นะคะ แนวต้านนี้นะคะ ถือว่าราคาทองคำก็ยังไม่สามารถผ่านตรงนี้มาได้เป็นระยะเวลา สอง เดือนกว่าๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นที่ระดับ
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ อาจจะมีแรงเทขายออกมาบ้างนะคะ ต้องดูว่าถ้าราคาทองคำสามารถเบรกผ่านจุดนี้ไปที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญขึ้นไปนะคะ ถึงจะยืนยันว่าเป็นขาขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ก็ต้องดูว่าราคาทองคำจะสามารถผ่านกรอบไซด์เวย์ตรงนี้ที่เป็นระยะเวลามานานแล้วได้หรือไม่นะคะ เพราะว่าสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่มีปัจจัยที่ให้ติดตามอยู่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ราคาทองคำก็สามารถปรับตัวขึ้นมานะคะ อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์นะคะ หลังจากที่มายืนเหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
หลังจากที่ทางธนาคารกลางยุโรปนะคะ ได้ออกมาแล้วก็ยืนยันว่าจะทำทุกมาตรการนะคะ เพิ่มเติมเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตหนี้ของทางยูโรโซนนะคะ ตรงนี้ก็ทำให้นักลงทุนนะคะ เชื่อมั่นมากขึ้น แล้วก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวบวกขึ้นไปนะคะ แต่ว่าถึงจะเห็นว่าตัวเลขสหรัฐอเมริกานะคะ ตัว จี ดี พี ไตรมาสสองที่ประกาศออกมาในวันศุกร์ก็ออกมาที่ระดับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถือว่าชะลอตัวลง แต่ว่าก็เป็นไปตามคาดหมายนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำหลังจากที่ไปเทสจุดสูงสุดที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ในวันในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็ยังมีแรงขายออกมานะคะ ทำให้เช้าวันนี้เปิดตลาดมาประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์ตอนนี้นะคะ ก็อยากจะให้นักลงทุนดูว่า สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็ยังให้แนวต้านของราคาทองคำที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์ก่อนนะคะ ถ้าเกิดสามารถเบรกผ่านตรงนี้ไปได้นะคะ ก็ดูแนวต้านของสัปดาห์ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ส่วนแนวรับนะคะ ก็ให้ดูที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญก่อนนะคะ ว่าการที่ราคาทองคำถ้าเกิดว่ามีการย่อตัวลงมานะคะ แล้วก็ยังสามารถยืนได้ที่ระดับนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่ขึ้นไปเทสแนวต้านอีกครั้งนะคะ ก็แนวรับของสัปดาห์ก็จะให้ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ หรือว่าถ้าหลุดก็ต้องที่ระดับประมาณ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญนะคะ ถ้ามาดูกันเป็นเงินบาทบ้านเรานะคะ แนวรับของสัปดาห์ก็จะอยู่ที่ระดับประมาณ สองหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สองหมื่นสามพันหกร้อย บาทบริเวณนี้นะคะ ส่วนแนวต้านก็จะอยู่ระดับประมาณ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท แล้วก็ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนะคะ แล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าจะต้องเอ่อให้ติดตามไม่ว่าจะเป็นการ ประชุมหารือทางออกทางวิกฤตหนี้ต่างๆนะคะระหว่างทางสหรัฐอเมริกาทางยุโรปแล้วก็ทางประเทศอังกฤษนะคะรวมถึงการประชุมอัตราดอกเบี้ยของทางสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็จะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยและแถลงความเห็นในวันในค่ำคืนวันพุธนะคะแล้วก็รวมถึงการประชุมกำหนดอัตราดอกเบี้ยของทาง
ค่ะ
อี ซี บี ของทางยุโรปนะคะตรงนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะคะรวมถึงวันศุกร์ตัวเลขของ การจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนกรกฎาคมตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลขที่นักลงทุนทองคำต้องติดตามเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าในสัปดาห์นี้ก็มีหลากหลายปัจจัยที่ต้องติดตามก็ให้นักลงทุนดูในกรอบแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้ค่ะ
ครับ
ค่ะได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ